ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับโอ้ขอบคุณเซียนุ่น ขอบคุณด็อกเตอร์กำลังคลินิกด้วยฮะโดยเจเฟิร์นนะฮะ ขอบคุณเซียนุ่นด้วยนะฮะ มือนี้ปล่อยเพลงใหม่ครับมือนี้มาซ้อมกับดนตรีบ่ท่านเพราะว่าไปถ่ายงานอยู่ นะครับ พอโจกับองค์หญิงเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับสำหรับกูต้าเน็กนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังนะครับผู้สนับสนุนวงน้ำนะครับปุ๋ยมรกตตะลงอรุณครับสม โอทีนะครับแล้วก็แอปวิวนะครับสบู่อิงออนแล้วก็น้ำยาปรับปรุงไฟไล่ครับดีใจครับมือนี้ปล่อยเพลง ตอนนี้นะครับ สิบสอง สิบสามชั่วโมงแล้วนะครับติดสองมาแรงในประเทศไทยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับกับผลงานเพลงฮักน้องได้สองเมาครับ เมาตอนอกหัก บอกคือเมาตอนเริ่มหาใคร ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งใจ ดีกรีเปลือกนัก ฝืนที่โรงพยาบาล คืออาการอายรักอกหัก หยุดแล้วพอเมาเพื่อรัก หยุดทางทั้งรักทั้งเมา เสียงคนที่ว่าท่านได้เมาเลยครับ เมื่ออื่นยังสิร้องเต็มเพลงให้ฟัง เมื่ออื่นขออนุญาตพี่น้องนะครับเพราะท่านได้ซ้อมใส่ดนตรี ขอบคุณหลายๆครับทุกกำลังใจกันแล้วกันเพิ่งร้องเพลงในมือนี้นี่พี่น้องครับสามสี่มือหลังร้องเพลงบ่ได้เลย นะครับ วัดลงคอตอมท้องซิ่งอักเสบนะครับขอบคุณกำลังดีขึ้นครับมือนี้แหละครับนี่เลยลองได้แล้ว นะครับมืออื่นยังสิเต็มที่โอ้พี่น้องมาหลายเนาะขนาดหัวแต่เวลาสำนีขอเสียงคนสิวน้ำกันสอดแจ้งเลยครับ มือนี้บ่บ่หลายตลกก็บ่หลายผู้ว่าพี่น้องไทยขอนแก่นมวนอย่างเดียวไหมเนาะ ขอบคุณสำหรับท่านสทอดุลวงศ์คำซาวน้ำเนอนะครับพร้อมคณะกรรมการผู้ที่ต้องว่าจ้างเราตั้งแต่ ก่อนโควิดพุ่นนี่ นะครับเอาช่วงนี้ครับลุงโจครับบ่ยังหลายฝากศิลปินอีกหนึ่งคนกันแล้วกันปกติร้องหลายเพลงอยู่มือนี้เอาซ้ำนี่เดี๋ยวตอมท่องสิ้นหมอสั่งมาว่าเออฉันบ่ไหวกับว่าขึ้นเวทีกันอะไรมันบ่ขึ้นเวทีก็สิบ่คือเนาะแม่นบ่ล่ะ เออนั่นเอาส่งไปเพลงวัดศิวดลกับพระเพลงหนึ่งมาแรงอีกหนึ่งเพลงครับจากไทยสาวน้อย